สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลังสิงห์นะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะไม่ทันหลวงพ่อแดงปลุกเสกแล้วนะครับผมแต่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมท่านเป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับผม เหรียญนี้เนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่อบูชาคุณของหลวงพ่อแดงนะครับผมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นรูปสิงห์นะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกนะครับผม ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงไข่นะครับด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะครับผมมีชื่อท่านด้านล่างนะครับผมแล้วก็พื้นเหรียญด้านหน้าเนี่ยจะเว้าเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยเห็นไหมครับก็จะเว้า slope เข้าหาตัวของหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะได้หลวงปู่โต๊ะท่านปลุกเสกนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับส่องดูที่ใบหน้าของท่านนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมดูลักษณะการแกะบล็อกนะครับผมคมชัดสวยงามนะครับ เบ้าตาลึกคมชัดนะครับผมมีเม็ดตาด้านในนะครับผมเปลือกตาด้านล่างเรียวแหลมนะครับผม นี่ครับ เส้นหน้าผาก คมชัดเจนนะครับเส้นระหว่างคิ้วเป็นร่องลึกลงไปนะครับผม ร่องแก้มลึกๆนะครับ นี่ครับดูรายละเอียดการแกะบล็อกนะครับผมเส้นผมก็จะเป็นร่องลึกลงไปแบบนี้นะครับเป็นขีดเป็นร่องแบบนี้นะครับนี่ครับด้านบนก็จะมีนะครับผม นี่ครับใบหูต่างๆลึกคมชัดนะครับมีมิตินูนออกมาจากพื้นเหรียญนะครับผม เลื่อนลงมาดูที่ลำตัวนะครับเส้นคอเห็นไหมครับ คมชัดนะครับนี่ริ้วจีวร ตัวริ้วจีวรเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเป็นขีดเป็นร่องอยู่ตรงช่วงนี้ครับนะครับที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับตรงกระดูกไหปลาร้าตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับเป็นร่องๆลงไปแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับตรงร่องนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็การแกะบล็อกตรงบริเวณผืนสังกติเนี่ยก็จะเป็นริ้วๆเป็นหยาบๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่เส้นคอสามเส้นชัดเจนนะครับผม ด้านล่างมีตัวอักษรนะครับพระครู ญาณวิลาสแดงนะครับตัวอักษรเนี่ยก็จะเป็นเส้นเล็กนะครับไม่ใหญ่มากนะครับผมวงเล็บแดงนะครับ นี่ ดูเส้นสายการแกะบล็อกนะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับเว้าเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับพื้นเหรียญด้านหน้านะครับ นี่แล้วก็จะมีเส้นขีดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยโค้งตามรูปของเหรียญนะครับผม นี่คมชัดเจนนะครับนี่ ลักษณะหูเหรียญนะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ มีเส้นเสี้ยนให้เห็นเป็นระยะนะครับผม แล้วก็พื้นเหรียญก็จะเว้าเป็นเอกทะเนี่ยฝั่งนี้จะเห็นเส้นเสี้ยนชัดเจนนะครับ ทางด้านขวามือของเราที่พื้นเหรียญนะครับ หลายๆเส้นนะครับ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมนี่ครับให้ดูรายละเอียดของลำตัวของหลวงพ่อแดงและก็ใบหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังสิงห์นะครับผม แล้วก็จะมีตัวยันคูแล้วก็อักขระครอบอยู่นะครับ วัดบันไดอิฐเพชรบุรีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ มีการต่อโค้ดหนึ่งตัวนะครับ ด้านในตัวสิงห์นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ต่อโค้ดลึกลงไปนะครับ นี่ด้านในตัวสิงห์นะครับผม นี่ครับ ตัวยันคูนะครับ คมชัดเจนนะครับ นูนเด่นนะครับผม ออกมาจากพื้นเหรียญนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ รวมถึงตัวอักขระที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับผมที่ครอบอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีเลขเจ็ดไทยแบบนี้นะครับ จะมีเส้นเชื่อมเลขเจ็ดไทยกับอักขระตัวนี้นะครับ เนี่ยเชื่อมกันอยู่ เห็นไหมครับ เส้นบางๆเชื่อมอยู่นะครับผม ระบุปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ นี่อันนี้เขาเหรียญเนี่ยเขาค่อนข้างเก็บมาดีนะครับ ก็จะขึ้นประหลอดประหลอดแบบนี้นะครับผม รูเจาะเหรียญปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผม มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านบนนะครับ รวมถึงด้านขวา ด้านซ้ายนะครับผม จะมีหลุมลึกอยู่สองข้างนะครับ หลุมลึกทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านในนะครับผม นี่ครับ จุดไข่ปลากลมนูนขึ้นมานะครับ เนี่ยก็จะเป็นหลุมลึกตรงนี้นะครับผม คลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ รายละเอียดเหรียญเพิ่มเติมนะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ ต่อโค้ดหนึ่งตัวด้านในบริเวณตัวสิงห์นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ขอบตัดเนี่ยขอบตัดรุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกับเหรียญสมเด็จโตปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกสามเหรียญเอามาเทียบให้ดูนะครับ ตัวตัดเขาจะตัดได้เกือบสุดใบมีดนะครับผมเนี่ยครับเป็นร่องเป็นขีดเข้าไปแบบนี้นะครับผม จะคล้ายๆกับเหรียญสมเด็จโตที่ออกปีหนึ่งเจ็ดเหรียญนี้ออกปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับลักษณะฟันตัดเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คล้ายกับเหรียญสมเด็จโตปีหนึ่งเจ็ดเลยครับ เห็นไหมครับตัดได้เกือบสุดใบมีดนะครับ เห็นไหมครับตัวฟันตัดที่เป็นขีดๆนะครับก็จะเว้นระยะห่างมีระยะห่างเห็นไหมครับบางจุดถี่บางจุดห่างแบบนี้นะครับ ตัดได้เกือบสุดใบมีดนะครับมีจุดที่ฉีก เนี่ยเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่เห็นไหมครับ เอามาเทียบให้ดูทั้งสามเหรียญเลยนะครับผม นี่ ลักษณะฟันตัดจะเป็นแบบนี้นะครับตัดได้สุดใบมีดนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลังสิงห์นะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี อ่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ